สวัสดีครับ ผมบังเยอะนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ พอดีผมหาทางกลับบ้านอยู่
เราก็เบิ่งเบิ่งที่เรียน
จากที่เดิมมัน
ใต้ฟ้าของจังหวัดกาฬสินธุ์วางอยู่
คนมันใช้ไม่ได้
แต่ว่าใต้ฟ้าเมืองไทยเนี่ย
อันนี้คือ
รถตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ถ้าเกิดผมไปเกี่ยวข้าวตากเขาเรียกตุ่น อ่าเขาจะเรียกตุ่นหนูพุกเขาเรียกตุ่น
มันคนละตัว
ไม่เขาเรียกตุ่น
ตัวตัวตัวหน้าเหี้ยนดอก
ไม่ไม่ไม่เขาเรียกตุ่นคือหนูพุกเนี่ยแหละ
โอ้โอ้นี่บ่
เพราะภาษาไม่เหมือนกันครับ
ทางบาท
อันนี้คือ
ทางบาทเขาเนี่ย
หนูตะเภาก็ไม่ใช่
ยูทูบ
อันนี้หนูพุกโลกสวยห้ามดูนะจ๊ะ
เออสวย เดี๋ยวตอน
ตอนนี้โลกโลกจริง
ดึกๆเราจะไปกินป่าแดงนะจ๊ะหนูจ๋าไปไหม
ๆ เลยนะจ๊ะ ใช่
เอาไปทำไม
เหนื่อย
ที่ไปตั้งน้องทางนี้
อันนี้หนูพุกนะครับ
ไปต่อหรือที่พ่อจำนี่
ง่าย
พอแล้วอ๋อไม่ใช่
มือ
สอบแล้วเนาะ เมื่อเมื่อยังไปไถไปเกี่ยวเขา
ว่าแล้วอีพ่อมือแล้วกูก็บ่ได้
ไถของเขามา
วันนี้ได้หนูหนูเยอะหลายตัวเมื่อเช้าก็
อาบน้ำนะเมื่อคืน
สาเต็มอยู่
ตัวหนึ่ง
ตื่นเช้าที่อาบจะได้หันมันก็เมื่อกิ๊บอยู่
ว่าเรามันกันตัวเลย
นี้ได้มาสี่ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ผมเกี่ยวข้าว
โซนอน
ตา
ก็ได้ ผมมีสามตัว แต่บีบแต่ไม่มีใครมาตี
มันเหมือนว่าเมื่อมาสามทุ่มกับเมื่อเนาะ
นอกโควิดซ่าแต่เลยคันเด็กโต
อืม
ย่านสมัยนี้ นี่
มันบ่เป็นญาติมันหนาว
โอ้กลางคืนบอกว่าบางหันนี่สนุก
น่าน่าจะหมดฝนแล้ววันนี้
โอ้บอกว่าบางหันนี่หรอก มันจะไปแตบกันเลย
เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะครับ
หนาวเราก็ ว่าเปิดที่หนาว